คนแล้วที่ได้เขียนเรื่องนี้ข้าพเจ้าจึงเกรงว่าข้าพเจ้าจะถูกมองว่าถือดีที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก คือไอ้การเขียนตำราให้เจ้าผู้ปกครองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมานานช้านานมากแล้ว นะ คนที่อยากจะได้ favor จากเจ้าผู้ปกครองก็จะจะเขียนตำราไปให้เจ้าผู้ปกครอง หนังสือ how to อ่ะ ใช่ไหม how to อย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยก็ไปเขียนให้กับพวกกษัตริย์ ไม่คิดบอกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่ข้าพเจ้าหันเหจากระเบียบแบบแผนของคนอื่นๆในข้อโต้แย้งเรื่องนี้ มันคือรู้ตัวนะว่าตัวเองเนี่ยเขียนไม่เหมือนคนอื่นเขานะแต่เนื่องจากเป็นความตั้งใจของข้าพเจ้าที่จะเขียนสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาผู้ซึ่งเข้าใจ เขาผู้ซึ่งเข้าใจในที่นี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเจ้าผู้ปกครองตัวจริง พวกคุณทั้งหลายถ้าเข้าใจได้ คุณก็เป็น reader ของมาคิเวลลี่เป็นคนซึ่งมาคิเวลลี่อยากจะคุยด้วย ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าการเข้าไปเบื้องหลังให้ความให้ถึงความจริงที่มีผลของเรื่องนี้เป็นการได้ประโยชน์มากยิ่งกว่าการไปถึงจินตนาการของสิ่งนั้น ความจริงที่มีผลมาจากภาษาอังกฤษว่า effectual truth ความจริงที่มันมีผลน่ะ มันมีความจริงที่ไม่มีผล นะเช่นทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วไอ้นี้เป็นความจริงที่ไม่มีผล ทำไมพี่จะจะเถียงถูกไหมเหมือนกับที่บอกว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไอ้นี่เป็นความจริงที่ไม่มีผล แต่ความจริงที่มีผลก็คือ สิ่งที่มาคิวรีจะสอน และหลายคนได้จินตนาการถึงมหาชนรัฐและรัฐโดยเจ้าผู้ปกครองที่ไม่เคยมีใครเห็นหรือรู้ว่ามีอยู่ในความจริง นี่มาคิวรีกำลัง กำลังพูดถึงใคร กำลังพูดถึงเพลโตพูดถึงแอริสโตเติล คนเหล่านี้พูดถึงจินตนาการถึงรัฐโดยเจ้าผู้ปกครอง ที่ไม่เคยมีใครเห็น คือคนเหล่านี้พูดถึงสิ่งซึ่งไม่จริง สิ่งซึ่งเพ้อเจ้อ เพราะระหว่างการมีชีวิตอยู่จริงจริงๆอย่างไรกับการที่เราควรมีชีวิตอย่างไรนั้นมีความห่างไกลกันมากเสียจนกระทั่งว่าผู้ซึ่งไม่กระทำในสิ่งซึ่งกระทำกันเพื่อสิ่งซึ่งควรกระทำก็ได้เรียนรู้รสความพินาศของเขาแทนการรักษาตนเองให้รอด คุณอ่านดูจะเห็นว่าไอ้นี่มัน มันเอาเรื่องจริงมาพูดกันเลยอะว่าในสังคมเนี่ย เราควรจะสอนกันอย่างไรเราควรจะสอนให้ให้ให้ควรมีชีวิตอย่างไร หรือควรจะสอนว่าควรจะทำยังไงให้มีชีวิตรอด คุณจะสอนลูกคุณยังไง สอนลูกคุณคุณไม่อยากให้ลูกคุณเป็นคนซึ่งไปรังแกคนอื่นเขา แต่คุณไม่อยากให้ลูกคุณถูกรังแก แล้วคุณจะสอนไง สอนบอกเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเหรอ สอนบอกเราต้องเป็นเราต้องเป็นคนสุภาพเหรอ ผมสอนไม่ถูกอ่ะผมเคยสอนลูกผมตอนเล็กๆบอกว่า ไปโรงเรียนอย่าไปรังแกคนอื่นเขานะ แต่ใครรังแกอย่าไปยอมนะ โอ้โห ได้เรื่องเลย วันแรกที่ลูกไปโรงเรียนอนุบาลเนี่ย ครูก็เขียนจดหมายกลับมาเลยฝากกลับมาเลยผมยังเก็บใส่กรอบไว้เลย นะ เล่าพฤติกรรมลูกชายผมตั้งแต่ วันตั้งแต่เข้าไปโรงเรียนจนทั้งจบเนี่ยมัน ใครไปเดินชนมันหน่อยมันก็ชกกันแล้วอะไรเงี้ยคือ มันยากที่จะสอนเรื่องพวกนี้นะ อ่ะแต่เมื่อกี้กำลังบอกว่าการที่เรามีชีวิตอยู่อย่างไรจริงๆกับควรมีชีวิตอยู่อย่างไรนี่มันต่างกัน คนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีสุดคือบรรดาผู้นักการเมืองทั้งหลาย นะฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความห่างไกลกันมากเสียจนว่าเขาผู้ซึ่งไม่กระทำในสิ่งซึ่งกระทำกันเพื่อสิ่งซึ่งควรกระทำก็ได้เรียนรู้รสความวินาศของเขาแทนการรักษาตนให้รอด คุณไปอยู่ในหมู่คนซึ่งโกง ทุกคนโกงหมดแล้วคุณไม่โกง มันก็เรียกบอกว่าคุณก็ตาย เพราะคนที่ปรารถนาจะแสดงความดีในทุกๆเรื่องต้องพินาศในหมู่คนจำนวนมากที่ไม่ดี ก็คุณไปอยู่ในหมู่คนซึ่งมันไม่ดีอ่ะ แล้วทุกคนทำชั่วหมด แล้วคุณไม่ทำ คุณเจ๊งไหม เจ๊ง ถูกไหม อ่า ทีนี้เมื่อกี้เราจะสอนคุณบอกจะไม่เจ๊งอย่างไร อยากรู้ไหมล่ะ หืม ดังนั้นหากเจ้าผู้ปกครองปรารถนาจะคงรักษาตนเองไว้ก็จำเป็นที่เขาจะต้องเรียนรู้ให้สามารถไม่เป็นคนดีได้ เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามนะ คนเขียนตำราคนอื่นๆนี่จะเขียนเจ้าบอกเจ้าปกครองบอกต้องทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ซึ่งเป็นของดีทั้งสิ้น แต่มาคริสต์กำลังบอกว่า คุณต้องเรียนรู้ว่าจะไม่เป็นคนดีได้อย่างไร และใช้หรือไม่ใช้มัน สุดแล้วแต่ความจำเป็น อันนี้หมายความว่าไงหมายความว่า ไอ้ดีหรือไม่ดีเนี่ย เลวกับดีเนี่ย มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีความแตกต่างอยู่ในตัวของมัน แต่มันอยู่ที่ว่า ในบริบทใด บริบทไหนคุณควรจะเล่นบทคนดี บริบทไหนคุณควรจะเล่นบทคนไม่ดี ในบริบทที่คุณต้องเล่นบท เหี้ยมๆเร็วๆนะคุณไปเล่นดันไปเล่นบทเป็นนักบุญ คุณก็ตาย ถูกไหมครับ ในบริบทที่คุณต้องเล่นบทนักบุญคุณดันไปเล่นเป็น เป็นไอ้อันธพาลตบเมียซ้อมเมียเนี่ย คุณก็เจ๊ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นเลยบอกว่าบทที่สิบห้าเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมานี่มันมันจะ shocking สำหรับหลายๆคน ใช่ไหม หลายๆคนซึ่งซึ่งไม่รู้จักโลกของความเป็นจริงก็จะช็อกละ บอกเฮ้ยมันสอนอะไรกันวะเนี่ย เนี่ย อ่ะ ดังนั้นเมื่อข้ามสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเจ้าผู้ปกครองที่จินตนาการกัน และพิจารณาเฉพาะสิ่งซึ่งเป็นจริงแล้วข้าพเจ้าขอพูดว่ามนุษย์ทั้งปวงเมื่อใดก็ตามที่เราพูดถึงพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาเจ้าผู้ปกครองเนื่องจากพวกเขาถูกวางตัวอยู่ในที่สูง ย่อมเป็นที่รู้กันถึงคุณสมบัติเหล่านี้บางประการที่ทำให้พวกเขาได้รับการตำหนิหรือยกย่อง เวลาที่เรามองนักการเมือง นักการเมืองถูกวางอยู่ในที่สูงคนที่มีตำแหน่งทั้งหลายเนี่ยรัฐมนตรีอะไรทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นจึงเป็นว่าบางคนถูกมองว่าโอบอ้อมอารี โอบอ้อมอารีตรงข้ามกับอะไรตรงข้ามกับตนีใช่ไหม นะครับ บางคนก็ถูกมองว่า เป็นผู้ให้ คนอื่นก็ถูกมองว่าโลภ บางคนถูกมองว่าโหดร้ายคนอื่นก็ถูกมองว่าเต็มไปด้วยความสงสารพวกหนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์อีกพวกหนึ่งซื่อสัตย์พวกหนึ่งมีท่าทางนิสัยเหมือนผู้หญิงและขี้ขลาด นี่คือชาวคริสต์ บางพวกดุร้ายและกล้าหาญบางคนมีเมตตากรุณาบางคนหยิ่งทรนงบางคนเต็มไปด้วยตัณหาบางคนบริสุทธิ์บางคนเปิดเผยคนอื่นฉลาดแกมโกงบางคนยากบางคนอื่นง่ายบางคนเอาจริงเอาจังคนอื่นไม่จริงจังบางคนเคร่งศาสนาคนอื่นชอบสงสัยและอื่นๆในทำนองเดียวกันนี้ ในบทที่สิบห้านี่มาคริสจังลิสต์ให้คุณเห็นว่าคุณสมบัติอะไรบ้างที่เรายกย่อง ในบรรดาผู้มีตำแหน่งทางการเมืองผู้มีอำนาจทั้งหลาย อะไรบ้างที่เราตำหนิ เสร็จแล้วสิ่งที่ไมเคิลจะแสดงต่อไปก็คือว่า คนส่วนใหญ่นี่เข้าใจผิดหมด แท้จริงแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งซึ่งคุณยกย่องว่าดีเนี่ย ถ้าใครไปทำอย่างนั้นนะเจ๊ง นะและสิ่งที่คุณบอกว่าเลวอ่ะเป็นสิ่งที่ต้องทำ ตกลงนี่ เมื่อกี้กำลังสอนให้คุณเนี่ยทำในสิ่งซึ่งคุณคิดว่าเลว ใช่ไหม นี่คุณจะเต็มใจทำไหม จะกล้าทำไหม อ้าว และข้าพเจ้ารู้ว่าทุกๆคนจะยอมรับว่าจะเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่องอย่างที่สุดที่จะพบในตัวผู้ปกครองคุณสมบัติทั้งปวงที่เขียนเอาไว้ข้างต้นซึ่งถือกันว่าดี แต่เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะมีหรือปฏิบัติคุณสมบัติเหล่านั้นได้หมด เพราะสภาวะของมนุษย์ไม่ยินยอม นี่คือ statement ซึ่งมัน มัน แบบ กำปั้นทุบดินน่ะก็คือว่ามนุษย์นั้นเนี่ยมันดีไม่ได้ มนุษย์อย่างที่เป็นอยู่จริงๆเนี่ยคุณจะไปคาดว่ามนุษย์เป็นคนดีไม่ได้